โหดู พื้นนองเลยนะครับ ก็ ก้าวออกไปก็ระวังระวังลื่นนะครับ ก็ ระวังตกรางนะครับลื่น นะโอ้โหเห็น เหมือนเป็นบ้านจัดสรรไกลๆนะครับ จะออกกันนะครับ เตรียม เดินทาง ครับรถเคลื่อนขบวนไปแล้วนะครับจากดอนเมือง นี้ ชานชาลาที่2
สถานีต่อไป
ซิ่งมาก
หลักหก
ต่อไปหลักหกนะครับจะเป็น
Station
ป้ายสุดท้ายนะครับคือมันใกล้บ้านเราครับ
หลัก Station.
เรา ไม่ได้ไปถึงรังสิตนะครับ ก็ระวังดีๆนะครับเพราะว่าชื่อสถานีหลักหกเนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งก็คือสถานี ไม่ใช่สถานีรังสิตนะ อันนี้เพิ่งอันนี้อมรินะครับดอนเมืองแอร์พอร์ต วัด นี่เป็นโรงเรียนวัดดอนเมือง โรงเรียนวัดดอนเมืองนะครับโอ้ นี่วัดนะสวยมากเลย โอ้จะซิ่งมากครับ ช่วงนี้ รถไฟกำลังลงล่างนะครับ รู้สึก ท่านผู้โดยสารรู้สึกเป็นไงบ้างครับซิ่งไหมครับ ซิ่งนะครับเขาตอบว่าซิ่งนะ อันนี้ก็ ดอนเมืองนะครับสนามบินดอนเมือง เดี๋ยว ใส่เครื่องบิน
เอาแล้ว
เลยไปยัง
เลยไปแล้ว
อ๋อเลยแล้ว เลยเครื่องบินไปแล้วนะครับ
เอาอยู่หน้า
อันนี้ ซิ่งมาก เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายต่อ นี่เป็น หมู่บ้าน อันนี้ ถนนเลียบทาง ครับก็เมื่อกี้นี้ รถไฟเนี่ย เขาจากข้างบนมาข้างล่างนะครับ รถมันก็เลยสปีดเร็ว โรงเรียนเปรมประชา ถ้าพูดเสียงไม่ค่อยชัดก็ขออภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นการพูดผ่านหน้ากาก เนี่ยครับ อันนี้เป็นถนนเส้นรองนะครับ อันนั้นเสียงมอเตอร์ไซค์คันนั้นนี่เสียงดังมากมาถึงตรงนี้เลย นี่มีกลิ่นหญ้าโชยเข้ามาในรถด้วยนะครับ รถก็ค่อยๆหยุด นี่ร้านในแซบเดอร์นะเห็นครกกับสากนะครับ ขายที่ดิน11ไร่ ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ ตามมาจากรายการแข่งหุ่นยนต์ใช่ไหมครับขอบคุณครับ เมื่อกี้มีน้องเข้ามาแชท สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับ อันนี้รถไฟฟ้าสายสีแดงกำลัง จอดอยู่นะครับ
นี้เป็นทางขึ้นไปตลาดสี่มุมเมือง
อันนี้ ตลาดขนมอาหารแปรรูปลานคอนเทนเนอร์นะครับ น้องคนเมื่อกี้ยังอยู่เปล่าไม่แน่ใจว่าปีนี้มีข่าวแข่งหุ่นยนต์หรือเปล่านะครับ เห็นมีแต่ แข่งออนไลน์กัน อันนี้กำลังจะเข้าสู่หลักหกนะครับซึ่ง สถานีนี้นี่ก็จะ ช้านิดนึงนะครับ
เพราะว่าอยู่บนพื้น
ตอนนี้อยู่บนพื้น อันนี้เป็นสะพานตลาดสี่มุมเมืองครับ อันนั้นรถขนผัก อ๋อ ครับ โอ้น้องก็แข่งออนไลน์ด้วยนะครับโอเคครับ ขอให้ได้จัดแข่งเร็วๆนะครับ รออยู่เหมือนกันอยู่บ้านจนจะซึมเศร้าแล้วเนี่ย นี่ครับนี่รู้สึกมาสถานีหลักหกนี่ไม่ค่อยทันใจเลยนะครับ ช้านะ นี่ก็รถโยกนิดนึง อันนี้วิวมันยังเดิมๆเดี๋ยวถ่ายในรถเนี่ยนะก็ ผู้โดยสาร ก็ลงไปกันเยอะนะครับ เหมือนการ stream สดไลฟ์สดทางนี้นี่ดึงคนที่เคยอยู่ เก่าๆก่อนๆกลับมาทักทายกันนะครับเดี๋ยวเราจะ ถ้ามันเป็นไปได้ดีเราจะทำการไลฟ์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เอาอันนี้สถานีนี้รถหยุดบ่อยครับ หยุด
อืมตอนขามาเขาก็หยุดจุดนี้เนาะมันเป็นจุด
หยุดเพื่ออะไร
เปลี่ยนอะไรสักอย่าง เป็นจุดเชื่อมอะไรสักอย่าง
นะครับก็ดูวิวเขียวๆไว้ก่อนแล้วกัน
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
ครับ
หลักหก
หลักหก
Will be arriving shortly at หลักหก Station.
เสียงเพราะจังเลย เดี๋ยวปีนี้ยังไงเดี๋ยวรองานแข่ง รักบี้หุ่นยนต์หุ่นยนต์ซูโม่หรือว่าแข่งไปตามเส้นลายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราคงจะได้กลับมาอีกทีนะครับ วันนี้นี่ พอเข้าไปในเมืองนี่โหฝนตกหนักมาก มีธุระเข้าไปนิดนึงนะครับ หลักหก เป็นสถานีรองสุดท้ายนะครับหลักหก ทางรถไฟฟ้าสาย
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
นั่น
Doors will open on the left-hand side of the train.
ครับมีรถจอดอยู่ปากปลายนะครับ
เราก็จอดอยู่ตรงนู้น
ครับเข้าสถานี หลักหกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสิ้นสุดจนตอนเราออกแล้วกัน โอเคครับ กำลังจะจอด
ลงที่เดิมตอนที่ขึ้น
ตอนเราขึ้นมาเราก็ขึ้นตรงนี้ครับ
ประตูนี้ว่าดีแล้ว
เปิดแล้วนะครับ สถานีหลักหกนะฮะ คือถ้าเป็นตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเดินนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไป
บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนนะครับเพราะว่าเราใช้ รถ เรามี ที่ลากเลื่อนมาด้วยนะครับ เนี่ยครับดูความอลังการของสถานีหลักหกนะครับ นั่นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ครับใครที่เพิ่งจะ ขึ้น รถไฟฟ้าเดี๋ยวขอส่งก่อน ก็ส่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ
ไปรังสิต
ไปรังสิตนะครับซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายนะครับซึ่งเราไม่ได้ไปนะครับ ก็ค่อยๆเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปนิดนึง โอเคครับอ้าวรถจอดอยู่ รถจอดอยู่ เอ๊ยยังไง อ๋อไม่ฉิวนะเหมือนกระตุกกระตุก จอดจอดหยุดหยุดนะ
อยู่ในช่วงทดลอง
ครับแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงขึ้นมาเพลงฟาสเจ็ด ดึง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  ไปแล้วครับเห็นอย่างเงี้ยไกลนะครับ เห็นงี้อยู่ไกลจากเรามากเลย 200-300 เมตร ไปแล้วครับก็เดี๋ยว ภารกิจเรา เดินไปขึ้น บันไดเลื่อน นี่ก็บันไดเลื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวขอขึ้นก่อน นะครับบันไดข้างบนนะครับ นี่ครับบันไดเลื่อน นี่ครับ ถ้ายังอยู่กันนะครับทักทายกันได้นี่หน้าตาเจ้าของช่องนะครับโหผมกระเซาะกระเซิงโดนฝนนะครับ โอเค เนี่ยครับถ้าจะข้ามไปเอาที่จอดรถนะครับไปที่รถนะครับต้องขึ้นบันไดเลื่อน มาชั้นบนก่อนนะฮะ มีนกพิราบด้วยนะครับ อันนี้คือมันเป็นอารมณ์ที่เราต้องข้ามทางรถไฟมานะครับ แล้วก็ อ๋อเดี๋ยวก็ ออกมาเราต้องออกจากรถไฟฟ้าสายสีแดงก่อนครับตามลูกศรสีเขียวนะฮะ ก็ไม่ต้องตืดอะไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขาให้ ช่วงนี้เขาให้ฟรีขอเจลล้างมือหน่อย นี่ครับก็ติดเป็นนิสัยแล้วนะครับว่า ไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เจลล้างมือ ไหน อ๋อนะครับ ก็ เดินในสถานีนี้ก็ใช้ย่อยนะ กว้างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะแพนให้ดูนะครับนี่ตรงไกลๆก็วัดนะครับ นะ เห็นได้ว่าสถานีกว้างใหญ่มากเลยนะฮะ นี่ก็เป็นแผนที่เส้นทางรถไฟฟ้านะครับ โอเคครับนี่เราจะเดินไปที่รถตามปกตินะครับ อันนั้นคืออะไร
ที่เราวิ่งมา
สีเขียวนั่นคืออะไร
ตลาดสี่มุมเมือง
อ๋อสีเขียวนั่นหลังคาสีเขียวนั่นคือตลาดสี่มุมเมืองนะครับอันนี้เราจะ ให้ดูตรง เส้นทางที่เรา วิ่งมาเมื่อกี้นี้นะฮะ นี่นะครับรถไฟฟ้าสายสีแดง ขบวนที่เรา โดยสารมานะครับเขาวิ่งมาจากตรงนู้นนู่นนะครับ จากดอนเมืองนะฮะ แล้วก็มาเข้าหลักหกนะครับแล้วนั้นก็ไกลๆนั้นก็เป็นวัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะเดินไปที่รถแล้วนะครับ โอเค ก็เวลา เดินถ่ายนี่มันอาจจะ สั่นนิดนึง ภาพสั่นนิดนึง นะครับ จากจุดชมวิวเมื่อกี้นี้ก็ มา ตรงทางลงนะครับ เดี๋ยวพยายามหาบันไดเลื่อนนะจะได้เซฟแรง นะ
ไม่มีค่ะ
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเลยแล้วนะ เนี่ยครับอันนี้คือที่เราข้าม ทางรถไฟมานะฮะ แล้วก็นู่นครับรถเราจอดอยู่ทางนู้นนะครับสีขาวๆอยู่3คันนะครับ มีบันไดเลื่อนหรือเปล่า
เลื่อนรอ
อันนั้นเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง ดูดีๆนะ
ถ้าทางออกก็ต้องเลื่อนลง
ทางออกต้องเลื่อนลงโอเค
มันเลื่อนขึ้น มันเลื่อนขึ้น มันเลื่อนขึ้น
ยังไงก็ต้องเดินลงอ่ะนะนี่ลงนิดนึงฮะ สรุปว่าไม่มีเลื่อนลง
ไม่เหมือน BTS ที่จตุจักรหมอชิตก็คือมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามเวลาบางทีตอนเช้ามันจะเลื่อนขึ้นอย่างเดียว
นี่ครับก็แผนที่ รถไฟสายสีแดงนะครับก็ เขามีแผนที่จะขยายไปจนถึงทางธรรมศาสตร์นะเดี๋ยวต้องไปดูละเอียดอีกที นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินลงไหวไหม
ได้
เนี่ยนะครับก็ บันไดมี8ขั้นนะครับเหมือนน้ำตก6ชั้นนะ8 6 48โอเค เดินลงแล้วนะครับ อันนี้เป็น บ้านริมทางนะ บ้านริมทาง คนอื่นเขาทำคลิปก็อาจจะไปถึงหลักสิบรังสิตนะครับแต่ว่าของเรามาถึงแค่หลักหกนะครับเพราะบ้านเราอยู่แถวนี้นะครับในช่วงนี้ โอเคครับลงมาแล้วนะครับ โอ้สวัสดีครับโอ้โหมีผู้ชมเพิ่มเป็น 30,000 คนนะครับขอบคุณมากครับ ก็เนี่ยครับสถานีหลักหกนะครับหรือเรียกอีกชื่อว่าสถานีม.รังสิตนะครับ สถานีมหาลัยรังสิตนะครับ ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดี